เพราะฉะนั้นหนูต้องพูดให้คนดูเขาเข้าใจลูก อยากเดินเข้าไปตรงนี้มันมัน in love อะอยากเดินเข้าไปบอกเธอว่าฉันรักเธอ แล้วเวลาที่เจอเธอส่งยิ้มมา ผมจะดูบานฟูเลย เหมือนดังโลกนี้สดใสขึ้นทันตาในช่วงเวลาที่ต้องการใคร เข้าใจเราสักคนหนึ่ง นี่คือความหมายของเพลงนี้เลยซึ่งเขา เจ๋งมากเลย เขาบอกว่าเวลาที่เราต้องการใครสักคนเนี่ยโลกมันสดใสขึ้นมาทันทีเลย นะเวลาเราไม่ต้องการใครเนี่ยก็อย่างนั้นอย่างนั้น นะมันเหมือนว่าเวลาเราหิวเนี่ยไอ้มันตามโตมจะหา ซี พี กินเลย <laughs> นึกออกไหม เอาไปฝึก ไปเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ลูกตีความมันใหม่ลูก แล้วก็ enjoy ที่จะ พูดกับเธอ ว่าเธอส่งยิ้มมาแล้วฉันรู้สึกยังไงแล้วโลกมันสดใสมันเป็นยังไง เวลาที่บอกคนดูว่าเวลาที่ การที่เราต้องการใครสักคนมันโซ ชื่นบานมันมัน happy มากๆเลย เธอต้องเล่นอย่างนี้ลูก ไป
ขอบคุณครับ
ไปอ่ะ เดี๋ยวครูจะไปหามุม อยู่ที่ไหนพลาซ่าของหนูอะ
โอ้ยอย่าอย่าไปเลยครับมันร้อน
เหรอ
ครับ
อ่ะแล้วไงพอเดี๋ยวครู Tao มาครู Tao ใช้ห้องนู้นใช่ไหม ครู Tao ใช้ห้องไหนไปเดี๋ยวครู Tao มา
นี่เลย
ห้องไว้
จริงๆอันนี้ช่วงครู Tao นะแต่ครูเนี่ยจะมาขอทำเวลาใครไม่ได้เข้าครู Tao
อยู่ห้องแดนไหมครับผม
ฮะ
ห้องแดน
ห้อง dance เหรอ
มันใหญ่ด้วย
living living ไหม
Living นะคะ
living ครู Tao ใช้ตรงนี้ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่
อ๋อครู Tao ใช้ห้องนู้นนี่
ครับ
แล้วเราใช้นี่มันเสียงจะตีกันไหมลูก ตรงนี้มันสูงดีกูชอบอะไรสูงสูงสูง
ไม่เป็นไร
ตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้แต่ตรงนั้นมันไม่มีที่ให้ครู เดินไปเดินมา
ตรงนี้ก็ได้มั้ง
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวครู Tao มาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นกันอ่ะครูขอเนี่ย อ่าคนอื่นจะไปซ้อมอะไรตรงไหนหรือจะนั่งกับครูไม่ว่านะแต่ครูจะทำเป็นคนๆให้นะคะ
เอาใครก่อน
ขอ Tao ก่อนนะคะ
ครับ
Tao คาบจุกมาลูก
ครับ
คาบจุกเนี่ย ต้อง แต่แล้วโทษโทษโทษคาบจุกเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ เอ่อมันจะต้อง อีกนิดนึงคือ
ไม่ไหวแล้วง่วง
มันต้องยกตรงนี้ขึ้น
ฮะ ไปนอนเหรอ
ช่วง
ต้องเปิดริมฝีปากบนขึ้น
พักก่อนดิพี่
ตอนนี้เสียงสูงมันจะง่ายมากหนูดูนะคะ ฮี ฮี เห็นความแตกต่างของคุณภาพเสียงไหม
ครับ
แต่นี้ถ้าเธอต้องการเสียงสูงที่มันมันต้องการคุณภาพนั้นน่ะเธอต้องใช้ถึงได้บอกว่าเราจะไปเปิดปากนี้ตลอดมันไม่ได้ไงเพียงแต่ว่า รู้ว่ามันจะเอาไว้ใช้เวลาเราต้องการเสียงสูง และที่ใสและมีมีมีพลัง
ครับ
นะนี่ลองโดดเนี่ยฮี ฮีอะไรคีย์ไหนกันได้หรอ อะไรขึ้นสูงให้ฮีอะไรเงี้ย อ่าก็ ขึ้นไปอีกเรื่อยๆได้ ยืนยืนให้ยืนให้สง่าลูกอย่ายืนอย่างนี้ลูกยืนและเอนหลังนิดๆน้ำหนักข้างหลัง อ่ะอ่ะหัดยืนกันก่อนแต่ละคนครูเห็นหนูพยายามร้องเพลงนะแล้วหนูยืนขาอย่างเงี้ยไม่ไม่เป็นมันไม่ได้ลูก ยืน ถ้าเผื่อว่าเท้าอยู่เท่ากันเนี่ยนะคะ น้ำหนักจะอยู่ข้าง แล้วมันจะอยู่ข้างหลังนิดนึงเพราะว่าการร้องเพลงเนี่ยมันต้องลีนข้างหน้าข้างหลังนิดนึงเพื่อที่ว่ามันจะได้ส่งเสียงให้มันโค้งลงไปนู่นไกล ค่ะโอเค
ครับ
ฮี โอเค เนี่ย เนื้อเอาเท่าไว้เท่ากันก่อน อ่าอ่าฮะแล้ว พิงมา พิงมาเลยพิงมาเลย อ่าตอนนี้พยายามยืนให้อยู่เองได้
ครับ
ฮี อ่าตอนนี้เราไม่ต้องเอ็นมากนะแค่เงยหน้านิดนึง ขยายมือ
นะครับ
แถวเลยโอ้โหกลางวานเลย
เนี่ยถ้าเสียงสูงๆอ่ะหนูก็ไปฝึกใช้ใช้ไอเนี่ยเพราะเวลาครูร้องแต่ก่อนเนี่ยนะพอจะถึงเสียงสูงครูจะงับนะ
ครับ
ถ้าบอกว่า
หาหลังคาตัวเองก่อน
งับตัวเองก่อนงับแล้วพอได้แล้วก็เอาออกแล้วก็อย่างเงี้ยจนวันหนึ่งมันไม่ต้องงับมันก็จะอยู่คือมันต้องใช้เทคนิคนี้เฉพาะเวลาที่เราต้องการที่จะ เปิดไอ้อะคูสติกข้างใน นะคะแต่ข้าวไว้เนี่ยดีแต่หนูยกเนี่ย
ใช่
เนี่ยนี่
ยกยกเลยไม่ปาก
Muscle Cheek ครับ
ฮ่านะคะพี่หา
ครับ
เนี่ยคือทุกครูครูทุกคนเนี่ยมันเหมือนกันหมดแหละ เพียงแต่ว่าคือเรามีปัญหาเรื่องเสียงสูงไงครูก็จะสอนอันนี้และนี่ปัญหาเดียวกันปัญหาเรื่องเสียงสูง ค่ะ
แต่เสียงกังวานแล้วครับเมื่อกี้
ขาขาขา
สบายด้วยเออ
แต่ต้องยกต้องยกไอ้ cheek muscle เนี่ยนะคะหรือว่าอะไรที่มันมีปัญหาปั๊บหนูยกเลย
อยาก
พอยกปั๊บมันช่วยหนูได้เลย
ครับ
ถ้าร้องธรรมดาหนูก็ร้องธรรมดาไปแต่พอมันติดนิสัยปั๊บแต่นี้แล้วเสียงมันจะใสมันจะออกมาข้างหน้า เสียงมันไม่จะมาอยู่มันจะมาอยู่เดี๋ยว
ครับ
นะ
ครับ
อันอันนี้คือ
เดี๋ยวคุณเล็กจะไปบ้านเอ้ยไปคาซ่าใช่ไหม
เขาบอกว่าร้อน
ตรง
ร้อนมากคุณ Tao
อ๋อเหรอ
ครับ อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้งั้นอยู่ตรงนี้ก็ได้มั้งครับ
แต่ ครูใช้ในห้องจะจะเอะอะกันไหม
ในห้อง voice เหรอครับ
ฮะแต่ครูครูอยู่ในห้องใช่ไหม ครูจะอยู่ไหน
จริงๆแล้วครูจะอยู่ตรงตรงนู้นนะครับแต่ว่าเอ๊ะถ้ามันร้อนเดี๋ยวผมจะต้อง set up ที่ตรงนี้เหมือนกันเพื่อเด็กมาโชว์ตอนเย็น
อ๋อ
หรือว่าครูจะอยากจะอยู่ตรงแถวนี้
ฮะฮะอ๋อไม่ไม่ไม่งั้นเดี๋ยว
งั้นงั้นครูเข้าห้อง
ครู set up
voice ก่อน
แล้วไปห้อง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  dance แล้วนะ
ได้ห้อง dance ก็ได้ครับ
โอเคงั้นเราไปห้องเรากัน
จะได้ไม่ไม่เสียงไม่ตีกันเลยครับ
จ้ะ โอเคจ้ะจ้ะจ้ะแต่ในห้องนั้นมีเขามีเปิดเล่นเพลงได้
ได้ครับได้ครับ
อ่ะไป
เดี๋ยวเปิดให้คุณครู
อ๋อ backing track เรายังไม่ได้เลยครับ
เอามาให้แล้วครับ
อ๋อครับผมครับ
โอ้โห ทำไมไม่ได้ล่ะ
ครับ
มันคีตอนแรกได้แล้วมันสูงไปใช่ไหม
คีย์ขึ้นมาเสียงหนึ่งเลยครับ
อ่าแล้วแล้วแล้วตอนนี้เป็นยังไงที่เอาใหม่มา
อันนี้คือ
พูดให้ชัด
ลองแบบ
เสียงลงมาแล้วแต่ว่าจังหวะเร็วขึ้น
ลองแบบ อ่า ครับอยากลองทั้งสองแบบครับก็คือทั้งจังหวะเร็วขึ้นแล้วก็
ครูมาแล้วไป
แล้วก็จังหวะ original ครับ
อยู่ได้ลูกไม่เป็นไรค่ะ
อยากลองสองแบบว่า มันจะอะไรมันจะกำลัง
อยู่ได้
ครับ
ได้เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้เรียนเรียนกับครูครูก่อน
ครับผมครับ ครับผม
อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวเรียก Kacha มานะครับคู่เลยใช่ไหมครับครู
ค่ะคู่ค่ะเดี๋ยวจะดูเป็นคู่ให้
ครับส่วนใครที่อยากจะเข้ามา observe แล้วก็ก็มาได้นะครับ
ได้ได้มาได้ค่ะ
เดี๋ยวผมจัดให้ครับครู
ใครอยากจะมาดูก็ได้
ครับ
เพราะครูจะสอนเรื่องภาษาเรื่องตีความค่ะ ใครอยากจะเพราะจริงๆน่าจะมีประโยชน์
ค่ะ
นั่งดูเขาเนี่ยดีดีกับทำเองจะเห็นอะไรเยอะมาก เดี๋ยวเอา Kacha มาเอาเพลงคู่หนูอะ
ครับ
ค่ะ ไทยหลินต้นจอยเพรมแพรวาเจมส์แพรว
เอาเก้าอี้ด้วยไหมคะครูเก้าอี้ที่ได้ใช้อะพ็อปเก้าอี้
จ๋า เออเขามี props ของเขานี่
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปเอา
เออมันอาจารย์เดี๋ยวบอกให้เขายกมาได้ไหมลูก thank you ค่ะ
ค่ะ Tao Tao ยกเก้าอี้เข้าไปด้วย เอาไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ ไม่ชิดถึงลมหายใจ เดี๋ยวแป๊บนึงหันหลัง
เพลงอะไรเต๋า
เฮ้ย เอางี้เลยเหรอ
เต๋า Kacha ไม่รู้แต่ไม่อยากถาม
อยากรู้แต่ไม่อยากถามครับ
อ๋ออยาก รู้ครูนะ เออ อยากรู้โอเค โอเคไหนไหนหนูทำให้ดูซิหนูร้องอะไรยังไงกัน เปิด backing track ได้ไหมลูก
ได้ครับ
เดี๋ยวเปิดให้
เอาเอาอันนี้ถอยไปอีกนิดนึง หาจะแล้วหันหน้าไปทางนี้นะครูจะนั่งอยู่ตรงนี้เอาละโอเคโอ้อย่าอย่าอย่ามากลูกหาให้หนูมีมีที่เดินหาหันหน้ามาทางนี้จริงต่างคนดูมีสามจุดนะคะจุดทางนี้จุดกลางจุดทางโน้นเพราะหนูจะได้เล่นสามจุด
ครับ
ค่ะ
ลมหายใจ แค่ได้ใช้เวลาร่วมกันแค่เพื่อนเท่านั้นแต่มันเกินห้ามใจ
ยกแก้ม
ที่ค้างในความรู้สึก ว่าลึกๆเธอคิดยังไง รักเธอเท่าไร แต่ไม่เคยพูดกัน อะไรที่อยู่ในใจก็เก็บเอาไว้ มันมีความสุขแค่นี้ก็ดี มากมาย
โอเค <coughs> thank you ค่ะ โอเค อืม เรามี character ใช่ไหม
เป็นเด็กอู่ครับ
เป็นเด็กอู่เด็กอู่ทำอะไรบ้าง
ซ่อมรถ
ซ่อมรถ โอเค
ครับ
เราไม่รู้เขามี props อะไรให้ แต่เราจะต้อง
ใช่ครับ
คิดว่ามันน่าจะต้องมีอะไรที่มันทำได้ที่มันง่ายๆนะคะ อย่างเช่นเช็ดรถ หรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะที่มันจะทำอะไรได้ง่ายๆ ซึ่งซึ่งซึ่ง มันมันคงจะต้องมีอะไรวางอะไรที่เราจะเช็ด
ครับ
หรือจะจะปัดจะถู นะคะแล้วเราก็จะใช้ตรงนั้นเนี่ยเป็นเป็นเครื่องเขาเรียกอะไร ค่าเวลาเวลาที่เราไม่รู้จะทำอะไร นะคะ
อ๋อครับผม
หนูเป็น
เป็นทหารเกณฑ์ครับ
ทหารเกณฑ์ทหารเกณฑ์นี่ไปรบมาแล้วหรือยังจะไปหรือจะยังไง
คือ
อยู่ที่ป้ายรถเมล์
นั่งแบบประมาณว่า ต้องกลับไปค่ายแล้วครับก็คือมีเวลาว่างกลับมาบ้านแล้วนี่กำลังต้องกลับไปค่าย
อ่าโอเค ถึงจะเป็นทหารเกณฑ์หนูว่าทหารเกณฑ์เนี่ยเขานั่งรอที่ป้ายรถเมล์เขาจะทำอะไร ถ้าเขาจะทำบางอย่างพวกเราผู้หญิงก็จะกินสับปะรดมะม่วงดอง <laughs> ผู้ชายก็ทำอะไรทหารเกณฑ์ก็ทำอะไรเขามานั่งดูได้นะลูกอยากมาดู อ่ะ ดูว่าทหารเกณฑ์ก็ทำอะไร
อืม
ผู้ชายอ่ะทำอะไรกันดีเพื่อนๆช่วย อาจจะมีรูปของเธออยู
อืมนั่งมอ่งรูปไปแหละครับ
ก็เธอก็ใช้ไอ้ไอ้ของเธอเนี่ย อ่าเธอก็ใช้เธอต้องมีอุปกรณ์มันจะช่วยเธอได้เยอะเลย
ครับ
เราอย่ายืนอย่าอย่านั่งร้องกันเฉยๆเพราะว่ามันมันไม่สื่อสารอะไร
ถ้ายืมรูปหน่อยครับอะไรก็ได้มาแทนรูปอะ
ไอ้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 เนี่ยของหนูเนี่ยไอ้สิบค่ะก็โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวของใครมียืมก่อนก็ได้นะอ่าโอเค
เสียบอยู่นู่นครับเสียบอยู่
นี้ตรงนี้เนี่ยสมมุติว่า
เป็นอู่รถ
มันอาจจะเป็นอะไรที่เขามีวางไว้ให้มันจะเป็นอะไรต่างแต่หนูก็อาจจะใช้ เตี้ยมั่งสูงมั่ง
นั่นรูปหรือพระคัมภีร์
ครับ
นะคะ
ไม่มีแบบใส่กระเป๋าได้มันใหญ่ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเล่นจริงๆอ่ะหนูใช้นั่นของหนูนี่แหละ
ซัมซุง ใช้ปะ
ไอ้ที่หนูเขาให้หนูคนละอันอ่ะ
ครับ
นั่นอ่ะมันก็ใช้อันนั้นแหละ ฮะ มันจะได้มีอะไรเล่นลูกนะ นี่หนู จะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราก็หาผ้าอ่ะ
เป็นรถยนต์สักคันหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราก็จะบอกขอ props อะไรสักอันนึง อ่ะให้ยืม ผ้าคีริ้วครู
ครับ
<laughs> ถ้าถูได้ไม่เป็นไรหนูเอาไว้เช็ดอะไรต่ออะไรนะเนี่ยเราก็ถูเช็ดแล้วเราก็ลองไปแล้วเราก็ถูเช็ด
อ๋อ ครับ
นะแล้วเราก็เวลาคนอื่นเขาลอกหนูแล้วทำแล้วเราก็ถูเช็ด นะแบบนี้อะไรเราก็เช็ดรองเท้าเช็ดอะไรหูเช็ด <laughs> นะคือมีอะไรทำให้รู้ว่า